กิจกรรมบทเพลงสั่นไหวในใบแก้ว ตอนสิ่งสร้างสรรค์กับการกุศล กิจกรรมย่อยที่ 3 ของกิจกรรมหลักของเรานะครับ มาเปิดร้านค้าระดมทุนเพื่อเด็กแล้วก็คนแก่กันเถอะ กิจกรรมนี้เพียงแค่จิ้ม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 ทำ quest แป๊บเดียวก็สำเร็จแล้วครับทำยังไงไปดูกัน สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาต่อเนื่องของกิจกรรมนี่เลย บทเพลงสั่นไหวในใบแก้วนะครับผม ใครที่ยังไม่เคยทำตัวบทเพลงสั่นไหวในใบแก้วเลยนะ คลิปนี้เป็นคลิปที่2นะครับ อยากให้เพื่อนๆไปย้อนดูคลิปที่ 1 ก่อน เพื่อที่จะได้รับรู้ตัวของเรื่องราวในฉากที่1นะครับ รวมไปถึงในรายละเอียดกิจกรรมเนี่ยในตัวของการตีหมูป่า แล้วก็เก็บอนิโมกรานัมเนี่ยเพื่อนๆก็จะสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้อธิบายไปแล้วในคลิปแรกนะครับ ส่วนในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาต่อกันตอนที่ 3 กันนะครับผมกับสิ่งสร้างสรรค์กับการกุศลครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมกิจกรรมการใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact นะครับ อย่าลืมไปเติมกับร้าน RICHMAN SHOP นะ แพ็คคูณ 2 รีแล้ว เขาจัดโปรโมชั่นด้วย เติมทีเดียวได้ทั้งหมดเลย ถูกสะดวกแบบนี้ลิงก์อยู่ทางด้านล่างคลิปนะครับ อย่าลืมไปเติมกัน กลับมาที่กิจกรรมของเรานะครับผมสิ่งสร้างสรรค์กับการกุศลครับผมก็กดคลิกเข้ามาได้เลย แล้วก็จะมี quest ให้เพื่อนๆเนี่ยไปทำเนาะ กดนำทางไปได้เลย ในตอนเริ่มต้นนะครับ เราก็มาที่งานเทศกาล Wines Fest อีกหนึ่งที่นะครับผมเราก็มาเจอกับคุณเบิร์นฮาร์ดครับ ตัวของคุณเบิร์นฮาร์ดเนี่ยได้รับหน้าที่ในการดูแลเรื่องของร้านการกุศลครับผมที่จะเอารายได้ไปช่วยเด็กแล้วก็คนแก่ของเมืองมอนสเตดเนาะแต่ปรากฏว่าเขาดูแลอะไรไม่เป็นเลยครับก็เลยขอความช่วยเหลือจากเราซึ่งเราก็ตบปากรับคำครับซึ่งเราเนี่ยมีหน้าที่ในการช่วยเหลือการหา Flabil Jelly สำหรับคนหมักไวน์นะครับผมจัดหาวัตถุดิบต่างๆแล้วก็ช่วยลูกค้าต่างแดนเนี่ยในการต่อรองซื้อขายสินค้าต่างๆครับและลูกค้าคนแรกเนี่ยต้องการซื้อผลไม้ของเทศกาลถึง
セフィロス騎士団は無流祭期間中に厳しい環境で暮らす子供たちやお年寄りのために屋台の僕は普段倉庫での作業と運送の仕事ばかりやっていてね。イベントが始まる前にまずはお店を運営するための一部外国のお客さんの中には無流祭の期間中に飲み物を大量に仕入れようとする人がいる。スメールのシェバマさんの注文で
50 ลังเลยทีเดียวครับ
バケーションサイダー50 箱だ。
เราสามารถหาซื้อสินค้านี้ได้ที่ร้าน Angel Share นะครับผม
僕は
เราก็เดินไปที่
ゲオルグさんが店主をやってる
Angel Share ได้เลยครับ
エンジェルズシェア。
ตัวของ Angel Share เนี่ยเขาก็มาออกบูธเหมือนกันครับผม ร้านเหล้าในเมืองมอนสเตดนะทุกคน นี่เรามาคุยกับคุณจอชครับผม เขาก็ถามเราครับว่าต้องการซื้อ 50 ลังใช่ไหมเราต้องมาช่วยกันต่อรองครับว่าเรามีเงินอยู่ 17,000 นะ อันนี้เป็นงบประมาณนะครับผมที่เขาให้เรามานะ คราวนี้เราจะใช้ไปกับการซื้อผลไม้ตัวนี้เท่าไหร่ครับเราก็ลองปรับดูนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าปรับน้อยเนี่ยเขาก็จะไม่พอใจนะครับ ก็เอาแบบประมาณนึงนะทุกคน ผมเอาให้สัก 12,000นะครับผม ขอ 12,000 ได้ไหมกันเอง โอ้ อารมณ์ก็แอบลดลงไปหน่อยนะครับผม งกจังเลย 13,000 อ่ะ 13,000 13,000 13,000 12,000เขาไม่พอใจครับ 13,000 แต่เขาตกลงแล้วครับ เรียบร้อย เราสั่งซื้อสินค้าชนิดที่ 1 เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาบังเอิญเจอกับบาบาร่าครับผมแล้วก็ได้มีการพูดคุยกันเนาะบาบาร่าเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าเขาก็เคยออกร้านการกุศลเหมือนกันนะสมัยนั้นเนี่ยเขาเคยไปร้องเพลงครับผมเพื่อช่วยเรียกคนเนาะแล้วก็ได้ร้องเพลงกับเวนติด้วยครับจากนั้นเราก็เลยชวนบาบาร่ามาช่วยในครั้งนี้ไหมบาบาร่าบอกว่าอุ๊ยไม่ว่างอ่ะพอดีว่าเขามีการซ้อมร้องเพลงประสานเสียงครับผมแต่บาบาร่าเนี่ยจะช่วยเราในเรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้เรากันซึ่งบาบาร่าเนี่ยเป็นคนมีแฟนคลับเยอะนะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับก็จะเข้าสู่หน้าคำอธิบายกิจกรรมแบบนี้นะครับผมซึ่งในกิจกรรมนี้เนี่ยเราจะต้องไปรวบรวมงบประมาณมาเพื่อเปิดร้านกันนะทุกคน
この時期に会えるなんて。そういえば、ゲオルグさんに聞いたとか言って、そのそうだ。あの時金曜夫人とベンティに連載期間中、セピロス教会は景色が綺麗な場所で特別。あったかいな。大きなポスターを用意したり。これでさらにやる。
โดยเราสามารถรวบรวมได้2ทางครับ คือการขายวัตถุดิบหมักไวน์กับคนค้าไวน์นะครับผม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือช่วยลูกค้าต่างแดนครับผมในการทำการสั่งซื้อสินค้าครับ หลังจากนั้นนะครับให้ทุกคนเนี่ยกลับมาที่หน้ากิจกรรมอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะสังเกตว่าหน้ากิจกรรมของเราเปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้เราสามารถกดในหัวข้อระดมเงินทุนได้แล้วนะครับ เราก็จะทำการระดมเงินทุนกัน โดยเขามี4ภารกิจด้วยกันครับ เรามาเริ่มกับภารกิจที่มันเป็นรูปถุงๆที่อยู่ใกล้ๆนี้ก่อนเลยครับ คือการขายสินค้าให้กับพวกร้านขายไวน์นะครับผม เดินไปตามที่จุดที่มันเป็นถุงเลย เราเริ่มจากตัวของร้าน Cat Tails ก่อนนะครับผม เราก็สามารถเอาไอเทมของเรานะ อย่างละ 5 ชิ้นนะครับผมขายให้กับทางร้านได้ครับ และเราก็จะได้มาเลย 7,225 เหรียญด้วยกัน จากนั้นเราก็มาฝั่งของร้าน Angel Share กันบ้างครับผม มาขายผลไม้ต่างๆ อย่างละ 5 5 5 5 5 แบบนี้ครับ แล้วเราก็จะได้มาอีก 9,800 เหรียญด้วยกันครับผม เสร็จอันทั้ง 2 ด้านล่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาต่อกัน 2 อันบนครับ 2 อันนี้จะเป็น quest ต่อเนื่องไปนะ ไปช่วยคนครับ เราก็สามารถกดเป็น quest ได้เลย คลิกจิ้มที่ตรง quest ตรงนี้ได้เลยครับจึ๊บมาเขาก็จะเด้งมาเป็นหน้า quest แบบนี้นะ อย่างอันแรกเนี่ยก็จะให้เราไปที่ท่าเรือหลีเย่ครับซึ่งในตอนแรกเราก็มาคุยกับคุณคู่ฉิงนะครับผมซึ่งเป็นคนขายตัวของเครื่องดื่มที่หลีเย่เนาะเขาเนี่ยอยากได้ตัวของมิ้นเบอร์รี่ 65 ลังครับผมเราก็ทำการจัดซื้อให้เขา เขาฝากเราซื้อนะ เราก็กลับมาซื้อที่ตัวของสปริงวาลเหมือนเดิมนะครับผม ซึ่งตัวของคุณไดเน่นะครับผมที่เขาทำงานให้กับแคสเทลเนี่ยเขาก็ได้เล่ากันว่าร้านขายไวน์ของคุณคู่ฉิงเนี่ยเขามีการใช้ตัวของแบบน้ำแร่หมักเป็นเครื่องดื่มต่างๆด้วย เขาเนี่ยเป็นคนดีมากๆเลยนะครับ ในครั้งนี้เขาต้องการมิ้นท์เบอร์รี่หรอ โอเค ทีนี้ครับผมเราก็จะมาเข้าสู่ตัวของการต่อรองราคาครับ เอาแล้วเอาแล้ว 65 ลังครับผม เราจะต้องลดให้แบบกลางๆเอาไว้นะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีงบประมาณเหลือเอาไปเปิดร้านค้านะครับ ก็เอาสัก 13,000 กลางๆแบบนี้นะครับผม เจอกันครึ่งทางแล้วกันครับ โอ้ย 13,500 ให้อีก 500 ไป โอ้ยเขาอารมณ์เสียแล้วว่า 14,500 ทุกคนใครที่ทำเนี่ยก็มาเริ่ม 14,500 ได้เลยนะครับ หรือ 14 ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความงกของทุกคนเลยนะครับผม เราได้ใบสั่งซื้อสำเร็จนะครับผมกลับไปส่งให้คุณคู่ฉิงซะหน่อยครับ เรียบร้อยเรียบร้อยไปอีกหนึ่งคำขอนะครับผมไปที่คำขอถัดไปครับนี่เลยเป็นเชฟอยู่ที่ชิงซีวิลเลจครับ ร้านเครื่องดื่มกามหุบเขาครับเรามารับออเดอร์เช่นเคยครับแล้วรับออเดอร์เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กลับมาที่ Angel Share นะครับผมเพื่อมาซื้อสินค้ากันมาต่อรองราคากันอีกแล้ว ดูตอนนี้เรามี 24,000 นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 24,000 เราขอสัก 21 อ่ะได้ไหม21โอ้โหเขาบอกราคาไม่เร็วเลย22อ่ะ22พอแล้วนะอย่าต่อกว่านี้อย่าต่อกว่านี้ไม่กันเองเลยอ่ะช่วยเมืองมอนสเตดมาต้องเยอะลดให้หน่อยก็ไม่ได้นะครับได้ใบสั่งซื้อแล้วก็กลับไปส่งเหมือนเดิมครับเราเสร็จเรียบร้อยทั้ง4ภารกิจนะครับเรามีเงินแล้วทุกคนเราก็จะกลับไปหาคุณเบิร์นฮาร์ดกันครับจากนั้นเราก็กลับมาหาคุณเบิร์นฮาร์ดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมคราวนี้เราก็มีงบประมาณเพื่อเริ่มตั้งร้านได้แล้วนะครับผมซึ่งในรอบนี้เนี่ยคุณเบิร์นฮาร์ดเนี่ยเขาก็วานเราครับให้ช่วยวางแผนเรื่องของการตลาดด้วยครับโดยเขาบอกว่าอยากจะใช้เขาทำอะไรเนี่ยก็ทำไปเลยครับเต็มที่จากนั้นเราก็มาเริ่มเปิดร้านกันครับก็มาคุยกับไพมอนนิดนึงว่าเราจะวางแผนการตลาดกันยังไงดีอย่างเช่นชื่อร้านเนี่ยร้านของเราชื่อว่าร้านการกุศลถูกกว่านี้ก็แจกฟรีแล้วอะไรแบบนี้เป็นต้นครับและหลังจากนั้นครับลูกค้า2ท่านแรกของเราก็เดินผ่านมาครับก็คือฟิชแล้วก็โมนานั่นเองครับผมทั้ง2คนเนี่ยก็มีโอกาสได้มาเดินเที่ยวเนาะช่วงนี้เนี่ยโมนาเขากำลังปั่นเกี่ยวกับงานเขียนของเขาอยู่นะครับผมฟิชเนี่ยก็เข้าไปดูแลโมนาบ้างครับไปทำอาหารให้กินอย่างนี้แล้วเราก็ถามเขาว่าอยากจะซื้ออะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าโมนาบอกว่าอยากจะมาซื้อกับแก้มครับผมฟิชเนี่ยเคยทำตัวของอาหารให้เขากินด้วย cold cut platter อย่างนี้เขาชอบมากๆเลยเขาอยากได้อาหารอะไรอย่างนี้ทั้งสองคนเนี่ยก็มีความสนิทสนมกันนะครับไปดูแลกันถึงบ้านเลยทีเดียวนะและโมนาเนี่ยก็จะต้องกลับไปทำงานต่อนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาหากับแก้มให้โมนากันเขาก็ทำการหยิบซื้อสินค้าต่างๆจากร้านเราไปครับเราก็ได้เงินมาอีก1ก้อนครับผมแล้วหลังจากนั้นทั้งสองคนก็จากเราไปครับแล้วก็เข้าสู่หน้าคำอธิบายกิจกรรมอย่างต่อเนื่องครับ หลังจากที่ร้านค้าของเราเปิดแล้วนะครับเราสามารถตรวจดูสถานการณ์ของร้านของเราได้ครับโดยไปพูดคุยกับคุณเบิร์นฮาร์ดครับและเขาเนี่ยจะให้เราเนี่ยบริหารเรื่องของนโยบายของร้านเราครับโดยจะมีอยู่3หัวข้อด้วยกันนอกจากนี้นะครับก็จะมีตัวของแผนกลยุทธ์ของร้านด้วยนะเพื่อเราปรับให้มีลูกค้าเข้ามามากขึ้นนะครับและเมื่อผ่านไประยะเวลาหนึ่งเราสามารถหาคนมาช่วยบริหารเราได้นะหานโยบายจากคนนู้นคนนี้ครับและระหว่างการเปิดร้านเนี่ยอาจจะมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นได้ครับก็จะมีเครื่องหมายตกใจขึ้นแบบนี้เราก็จะต้องรีบมาแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นครับโอ้เรียบร้อย ทีนี้เรามาดูคุยกับคุณเบิร์นฮาร์ดอีกหนึ่งรอบครับผมนี่เราก็จะเข้าสู่หน้ากิจกรรมแบบนี้เราได้เงินทุนมา 2,000 อย่างนี้นะครับผม ซึ่งในกิจกรรมในแท็บที่ 3 ตรงนี้นะครับผมเพื่อนๆเนี่ยจะมีตัวของเงินทุนนะตัวนี้เลย Fair Bill Jelly ตัวนี้นะครับผมเพื่อนๆเนี่ยจะต้องเอา Fair Bill Jelly เนี่ยมาเติมในส่วนสิ่งที่เพื่อนๆอยากจะบริหารร้านครับอยากให้ร้านของเพื่อนๆมีคุณภาพสินค้าที่ดีประสิทธิภาพของการขายของของกิจการหรือบริการแบบครอบคลุมทุกคนอยากได้แบบไหนทุกคนก็เลือกลงไปครับโดยเราก็มีงบประมาณอยู่จำกัดเนาะที่ 2,000 ของเรานะครับในวันแรกตอนนี้นะอ่ะของผมขอเป็นแบบนี้ 800 800 400 แบบนี้นะครับแล้วก็ทำการเปิดทำการแบบนี้ครับเขาก็จะมีการคำนวณมาว่าอุ้ยเราการทำการขายเนี่ยรายได้รวมของเราปัจจุบันเป็นเท่าไหร่นะครับผมเราก็กดคลิกไปต่อว่ารอรอบถัดไปแบบนี้ เราก็จะวนไปแบบนี้ครับผมในการขายแต่ละรอบเราก็จะได้เงินมานิดหน่อยนิดหน่อยแบบนี้ครับตัวของเงินเนี่ยเราของเราก็จะถูกเพิ่มมาเรื่อยๆเนาะตอนนี้อยู่ที่ 37,000นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะรัวไปเรื่อยๆครับอย่างเช่นผมรอบนี้ผมจะเทคุณภาพสินค้าแล้วก็ในรอบนี้นะครับผมหลังจากที่ผมทำไปแล้วนี่ก็จะมีตัวของ quest ด่วนแบบนี้เพิ่มขึ้นมานะครับผมกลยุทธ์และปฏิบัติจริงนะครับผมซึ่ง quest ด่วนเนี่ยก็จะมาขึ้นอยู่มุมซ้ายล่างตรงนี้นะครับผมเราก็กด quest ด่วนได้เลยทุกคน เราได้รับแผนกลยุทธ์ของร้านค้าใหม่ครับแผนกลยุทธ์ของการร้านค้าใหม่เนี่ยก็จะเป็นตัวของเครื่องหมายที่มันเป็นตัวของลูกกุญแจอยู่ด้านบนตัวนี้นะเราก็คลิกได้เลยครับผม นี่ซึ่งแผนกลยุทธ์เนี่ยเราจะต้องใช้ตัวของ Strategic Inspiration ตัวนี้นะครับมาปลดล็อกเนาะ100 อันต่อแผนนะครับผมเราก็กดลงไป ทีนี้เราจะมาใส่แผนกลยุทธ์ของร้านของเราครับเราก็ตรงนี้เพื่อนๆสามารถกดใส่อะไรก็ได้นะครับผมเราอยาก เพิ่มคุณภาพในด้านไหนบริการหรือว่าประสิทธิภาพหรืออะไรแบบนี้ครับใส่ไปเรียบร้อยแบบนี้ ซึ่งสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเลือกนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยมาดูตรงนี้เลยนะมันจะมีตัวของขีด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 แบบนี้เพื่อนๆจะต้องไปแตะเจ้าขีดพวกนี้ให้ได้นะครับผมอย่างเช่นผมใส่การจัดการที่มุ่งเน้นเนี่ยก็จะได้ถูกเพิ่มเข้ามาแบบนี้นะครับผมอีกสักหนึ่งอันครับบริการที่เอาใจใส่ครับผม ส่วนอันที่หายไปผมก็มาเติมในนี้ครับผมนี่เรียบร้อยแล้วก็กดเปิดกรรมการครับผม เห็นไหมว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสามารถทำถึงเกณฑ์เมื่อสักครู่นี้ได้นะครับในรอบถัดๆไปเนี่ยเราก็จะได้ตัวของงบประมาณหรือว่าเงินรวมเยอะขึ้นนะครับผม ตอนนี้มาถึง 45,000 แล้วนะครับนอกจากตัวของ แผนกลยุทธ์ของร้านด้านบนตรงนี้แล้วเราก็มานั่งปลดในแต่ละรอบแล้วนะครับยังไม่จบแต่เพียงเท่านั้นนะครับผมเรายังมีด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับร้านของว่างตรงนี้เพื่อนๆคลิกเข้ามาครับผมเพื่อนๆมาที่แท็บที่3ครับเพื่อนๆจะเจอกับสิ่งที่เรียกว่าผู้ช่วยร้านค้านะครับผมเราสามารถกดเปลี่ยนได้เราอยากจะเพิ่มอะไรก็ได้นะครับเพิ่มการบริการที่ครอบคลุมคุณภาพที่ครอบคลุมประสิทธิภาพที่ครอบคลุมอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับว่าหัวข้อไหนของเพื่อนๆเนี่ยกำลังหายไปนะเราก็สามารถเพิ่มเข้ามาได้ครับรวมไปถึงในแต่ละรอบเนี่ยเพื่อนๆก็เอาตัวของ f r a b i l Jelly เนี่ยมาเติมให้ถึงขีดนะครับผมอย่างตอนนี้ของผมมาถึง3ขีดแล้วเราก็กดเปิดทำการไปต่อเนื่องครับ นี่มันก็จะเหมือนวนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับผมรอบนี้เราก็ได้ตัวของ quest สถานการณ์ที่ไม่คาดคิดเพิ่มเติมมาอีกครับอ่ะด้านมุมซ้ายล่างขึ้นมาอีกหนึ่งรอบครับผมคลิกเข้าไป มีการขาดแคลนสินค้าครับผมในการหมุนเวียนของลูกค้า1รอบเป้าหมายคุณภาพสินค้าสำหรับร้านของว่างจะเข้มงวดมากขึ้นนะครับผมซึ่งจากสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดตรงนี้นะครับเหตุที่เกิดขึ้นก็คือในเรื่องของคุณภาพสินค้าเนี่ยมันจะมีความเข้มงวดมากขึ้นนะครับหัวข้อนี้เห็นไหมมันอยู่ไกลมากๆเลยทีนี้สิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยคือ1เราอาจจะต้องปรับตัวของแผนกลยุทธ์ร้านค้าดีๆ2นะครับผมเราก็จะต้องมาเปลี่ยนตัวของผู้ช่วยเนี่ยอาจจะไปอยู่ในเรื่องของคุณภาพสินค้าเป็นหลักนะเพื่อช่วยเพิ่มไปอีก 30% นะครับที่เหลือนะครับผมให้เรามาปรับนะตัวของแผนกลยุทธ์ให้มันพอดีที่สุดครับอย่างของผมในรอบนี้เนี่ยก็ลองเลือกดูแล้วว่าผมขาดตัวของคุณภาพกับประสิทธิภาพค่อนข้างสูงนะมันค่อนข้างไปสูงผมก็เลยเลือกหัวข้อที่เป็นคุณภาพกับประสิทธิภาพใน แผนกลยุทธ์ของร้านนะครับผมที่เหลือก็จะเอาตัวของแฟบิลเจลลี่มาเติมครับโอเคถ้าถึงทั้ง3ค่าแล้วล่ะก็เราก็ถือว่าสำเร็จตัวของภารกิจไปรอบถัดไปนะครับเปิดทำการต่อไปครับผม พูดง่ายๆเนาะเพื่อนๆเพื่อนๆก็พยายามทำให้มันถึงขีดที่เขากำหนดเอาไว้ให้เนาะแล้วเพื่อนๆก็จะปลด quest ด่วน quest อะไรอย่างนี้มาเรื่อยๆนะครับผมผมได้ quest ด่วนมาอีกแล้ว quest ด่วนนะครับผมบอกว่าถึงเวลาประเมินเจ้าของร้านแล้วนะครับผมซึ่งเขาก็บอกว่าเขาจะถามคำถามเราครับผมคำถามแรกเขาบอกว่าถ้าจู่ๆมียอดนักดื่มชื่อดังคนหนึ่งไปโผล่ที่หน้าร้านเธอในสภาพมึนเมาเธอจะต้องทำยังไงกับเขาเราจะถามเขาว่าเขาดื่มไวน์ชั้นดีมาหรอหรือเราก็จะต้องขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแน่ๆเลยเขาบอกว่าคำถามที่ถูกต้องคำตอบที่ถูกต้องน่าจะเป็นการเรียกกองอัศวินมาช่วยนะคำถามที่2ครับสินค้าที่นำออกจำหน่ายมักจะถูกใส่ลังแล้วกองไว้รวมกันทำให้เสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้ในฐานะของเจ้าของร้านเธอสามารถใช้มาตรการอะไรในการป้องกันเหตุไฟไหม้ได้นะครับผมก็คือมีการใส่ไครโยสลามลงไปในกล่องกล่องละ1ตัวครับผมซึ่งคำตอบของเขาก็บอกว่าจริงๆเราควรวางให้กล่องถ่ายเทให้สะดวกนะให้มีอากาศถ่ายเทให้สะดวกครับในรอบนี้เป็นแค่บทสนทนาอย่างเดียวเลยอ่ะทุกคนก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับแล้วเราก็จะได้แผนกลยุทธ์มาเพิ่มนะครับผมเราก็สามารถกดนี่ปุ่มผู้ช่วยตรงนี้ได้นะครับ อันนี้เพื่อนๆที่อยู่ในเกมของเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยก็สามารถเพิ่มเข้ามานะเราสามารถเชิญเพื่อนมาช่วยในเรื่องของการเพิ่มตัวประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะครับอย่างเช่นของผมเนี่ยอันนี้ผมขาดประสิทธิภาพของกิจการนะครับผมก็หาเพื่อนที่เป็นประสิทธิภาพของกิจการกดยืนยันเข้าไปประสิทธิภาพของกิจการก็จะถูกเพิ่มเข้ามาครับส่วนเจ้าการเชิญเพื่อนเนี่ยจะใช้ได้รอบเว้นรอบนะครับที่เหลือเนี่ยผมก็จะกดเพิ่มไปแบบนี้อย่างนี้นะพอถึงเป้าหมายที่เราต้องการแล้วเราก็กดเปิดร้านไปครั้งถัดไปได้เลยครับ รอบนี้ผมได้ตัวของ Strategic Inspiration มาอีกนะทำไปเรื่อยๆครับมันจะค่อยๆปลดล็อกไปเรื่อยๆนะทุกคนอ่ะมันเหมือนทำวนๆๆๆไปแบบนี้นะครับ รอบนี้ผมขาด2อย่างประสิทธิภาพของกิจการแล้วก็บริการแบบครอบคลุมถึงแล้วเราก็ไปต่อเปิดร้านต่อครับ เจอสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดอีกแล้วก็ทำวนไปแบบนี้ครับจิ้มไปจิ้มมาแบบนี้ครับ รอบนี้เขาบอกว่าคุณภาพสินค้าเนี่ยมันจะเข้มงวดมากขึ้นครับ ผมก็จะมาปรับตัวของคุณภาพนะครับผมซึ่งมันจะมีอยู่หัวข้อหนึ่งทุกคนเขาเขียนว่าคุณภาพสินค้าเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเมื่อเจอกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดคุณภาพสินค้าจะได้เพิ่มขึ้นอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยควบคุมตัวของสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดตัวนี้ครับผมเราก็กดตกลงไปมันก็จะกลายมาเป็นเหมือนไม่ได้สูงมากจนเกินไปนะครับที่เหลือเราก็กดเพิ่มเติมเข้าไปได้เลยครับให้ถึง เจอ quest ลึกลับอีกแล้วครับ quest ด่วนใน quest ด่วนเนี่ยอยู่ดีๆก็มีคนเอากล่องใบหนึ่งครับมาวางเอาไว้ให้เราครับเป็นของรางวัลให้เราครับอยู่ดีเราก็ได้รับรางวัลเพิ่มเติมมาเป็นใครก็ไม่รู้นะทุกคนเขาวางกล่องมาเป็นกำลังใจเอาไปให้กองอัศวินตรวจสอบแล้วเปิดแล้วปลอดภัยครับแล้วก็ได้เงินมาเพิ่มด้วยครับผม ไปเปิดร้านรอบถัดไปกันดีกว่าทุกคน ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยใช้ตัวของกองทุนตัวนี้ไม่หมดนะเพื่อนๆสามารถเก็บไว้ใช้รอบถัดๆไปได้นะรอบถัดๆไปของเพื่อนๆจะง่ายขึ้นง่ายขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งให้เพื่อนๆเนี่ยทำไปเรื่อยๆนะจนกว่ามันจะขึ้นว่าไม่มีการหมุนเวียนของลูกค้าแล้วนะครับผมก็จะเป็นการจบในวันนั้นนะครับผมกลับมาที่หน้ากิจกรรมอีกหนึ่งครั้งครับ ตัวของฝั่งระดมเงินทุนก่อนเลยนะครับเมื่อกี้นี้ก่อนที่เราจะเปิดร้านเนี่ยแค่เราเพียงแค่เริ่มเปิดร้านเนี่ยเราก็ได้รับตัวของ Primogem มาเรียบร้อยแล้วครับ50 Primogem ง่ายๆแบบนี้เลยครับ ส่วนอีกหัวข้อหนึ่งนะครับสำหรับตัวของร้านค้าการกุศลตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยทำรายได้จนถึง 80,000 เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้รับ Primogem เพิ่มมาอีก60 Primogem ครับ โอ้โห ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนในส่วนของร้านค้าพันธมิตรเนี่ยจะเปิดในอีก1วันข้างหน้านะครับทุกคนนั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมเปิดร้านค้าในครั้งนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆไม่ยากเลยใช่ไหมเพียงแค่ให้เพื่อนๆเนี่ยมาเปิดร้านค้าในแต่ละวันแต่ละวันแล้วพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะมีการปลดกิจกรรมในครั้งถัดไปต่อนะครับก็ไม่ยากเกินความสามารถเพื่อนๆแน่นอนเรารู้แนวเบื้องต้นแล้วก็คือแค่จิ้ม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 ไปให้ตามเกณฑ์ที่เขากำหนดให้นะครับก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วครับก่อนจากการขอขอบคุณ 82,049 Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ช่วงนี้กิจกรรมเยอะเลยทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมแล้วก็น้องเลเซอร์ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.